ขอนอบน้อมแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเพื่อนนักภาวนาทุกๆท่าน ธรรมะเถียงนาน้อยวันนี้ก็เป็นตอนที่แปดสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ผมมีประเด็นธรรมประเด็นหนึ่ง นะ เรื่องของวิจิกิจฉานะครับ พอดีได้มีโอกาสสนทนาอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็เลยหยิบเอาประเด็นนี้นะมาอธิบายสักหน่อยในธรรมะเถียงนาน้อยนะครับ เพราะว่าตอนที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับ ผมก็แค่ให้ข้อคิดนิดหน่อยนะ ผมไม่ได้อธิบายนะครับ ไม่ได้ ชี้แจงในรายละเอียด เพราะฉะนั้นท่านใดที่ติดตามฟังธรรมะเถียงนาน้อยนะครับ ก็จะได้รายละเอียด จะได้ความเข้าใจที่ชัดเจนกว่า นะ เพราะว่าสนทนาธรรมอยู่ในกลุ่มไลน์ก็ ผมก็ อยู่ในกลุ่มเพื่อที่จะได้มีประเด็นมาพูดในธรรมะเถียงนาน้อยนี่แหละนะครับ เรื่องของวิจิกิจฉา ท่าน มีท่านผู้หนึ่งนะครับกล่าวว่าการ เข้าไประงับ นะวิจิกิจฉาได้นั้นนะ ก็จะทำให้ จิตนั้นนะ เหมือนได้นิพพานชิมลองท่านว่า นะครับ จิตที่เป็นเอก นะ อารมณ์ที่เป็นเอกนั้นนะที่ปราศจากวิจิกิจฉา นะก็เหมือนได้นิพพาน นะ อุบาสกเปียกไม่เห็นด้วยเลยกับคำกล่าวนี้นะครับ นะ เราคิดว่าคำกล่าวนี้มัน มันยังไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ มันเป็นการให้ค่า ให้ค่า อารมณ์สมถะมากเกินไป และใน ทางตรงกันข้ามมันก็เป็นการด้อยค่า วิชาพระพุทธศาสนาด้วย นะ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย เป้าหมายสูงสุดก็คือนิพพานนะครับ แต่จะบอกว่านิพพานในพระพุทธศาสนาเนี่ยคือการ ทำจิตใจให้ ให้เป็น สมถะ นะให้เป็น เป็นเอก นะครับเป็นหนึ่งในกำลังฌานนะ ก็จะเรียกว่าเป็นนิพพานแล้วมันไม่ใช่นะครับ นะ เพราะนั่นมันเป็นแค่การสะกด สะกดการรับรู้ ให้อยู่กับการรับรู้ใดรับรู้หนึ่ง เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะมันต่างกันลิบลับเลยนะครับกับวิจิกิจฉาที่ ที่อยู่ในสังโยชน์นะ ตัววิจิกิจฉาเนี่ย ที่เป็นนิวรณ์เนี่ย นะครับ นิวรณ์ห้าเนี่ย วิจิกิจฉาจะปรากฏ หรือไม่ปรากฏ นะ ถ้าจิตยังไม่เป็นสมาธิมันก็จะมีอันใดอันหนึ่งปรากฏ นะ ไม่ว่าจะเป็น กามฉันทะ พยาปาทะ นะครับ ถีนมิทะ วิจิกิจฉา แล้วก็อุทธัจจะกุกุจจะนะครับ กามฉันทะเนี่ยก็คือความเพลิดเพลิน ในความพึงพอใจนี่แหละนะครับต่างๆนานานะครับ ความพึงพอใจทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ มันทำให้จิตใจนั้น ไม่เป็นอารมณ์เดียว นะ มันทำให้จิตใจนั้นมันเกิดเพลิดเพลิน เพลิดเพลินในการเสพอารมณ์ นะครับ เป็นหลายอารมณ์ไปเรื่อยๆนะครับเพลิดเพลินไปเรื่อยๆนะ อันนี้เรียกว่ากามฉันทะ พยาปาทะ นะครับ ก็มีพวก หงุดหงิด ใจจากอะไรล่ะจากความ ความเกลียดความ โกรธความอิจฉา ความ อะไรขุ่นเคืองอะไรต่างๆนานานี่แหละนะครับ เนี่ย มันที่ทำให้ใจมัน มันไม่มันไม่อยู่ เป็น เป็นอารมณ์เดียวนะครับมันจะต้อง หงุดหงิดนะครับ ถีนมิทะก็เหมือนกันนะครับเป็นความเป็นความหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจ ตลอดจนง่วงเหงาหาวนอนนะครับ นะ วิจิกิจฉาก็ นะลังเลสงสัยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้มันใช่อย่างนั้นไหมอันนั้นมันเป็นอย่างนี้ไหมนะครับ สรุปรวมลงมาเลยนะครับนิวรณ์เนี่ยสรุปรวมไม่ให้มันตัวตัวเดียวเลยนะครับ นะก็คือตัวสุดท้ายนั่นแหละตัวที่ห้า เรียกว่าความฟุ้งซ่าน นะครับฟุ้งซ่าน ตลอดจนความรำคาญใจด้วยแต่เอาฟุ้งซ่านตัวเดียว จบนั่นแหละคือนิวรณ์ ถ้าจิตใจท่านไม่ฟุ้งซ่านจิตใจท่านจะเป็นหนึ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นแหละเรียกว่าสมาธิ นะ มันไม่ใช่นิพพาน แค่ระงับจากความฟุ้งซ่านเฉยๆมันไม่ใช่ว่านิพพานนะครับ เพราะมันระงับ แต่มันมันไม่ได้รู้ว่า สภาวะธรรมมันมันยังไง มันแค่ระงับจากอารมณ์ให้มันอยู่เฉยๆหลบอยู่กับ ที่ใดที่หนึ่ง นะครับเหมือนกับเข้าไปหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่งอะนะไปหมกตัวอยู่ในที่ที่หนึ่งเนี่ย ไม่ต้องพบเห็นผู้คนไม่ต้องได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องสัมผัสสัมพันธ์อะไร นะครับ คล้ายๆลักษณะแบบนั้นนะแต่ที่นี้มันเป็นอารมณ์เดียวคือรู้อยู่อันเดียวต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจะไม่ฟุ้งซ่าน ต่อเมื่อฟุ้งซ่านปุ๊บมันก็จะไม่รู้อยู่สิ่งเดียวรู้อยู่อันเดียวรู้อยู่อารมณ์เดียว นะ มันก็จะไปหลายๆอย่าง นะครับนิวรณ์ก็คือความฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นวิจิกิจฉาก็คือความฟุ้งซ่านนั่นแหละ แต่ทีนี้วิจิกิจฉาอีกตัวหนึ่งมันอยู่ในสังโยชน์ นะครับ วิจิกิจฉาที่ที่อยู่ในสังโยชน์นั้น <coughs> มันเป็นคนละเลเวลกับวิจิกิจฉา ที่อยู่ในนิวรณ์ มันไม่ได้หมายถึงความฟุ้งซ่าน แค่นั้น แต่มันหมายถึงความไม่เข้าใจสภาวะของนิพพาน ง่ายๆนะครับ เมื่อรู้จักนิพพานก็จะเข้าใจว่า สภาวะของนิพพานเป็นยังไง อารมณ์ของนิพพานเป็นยังไง นะสถานะของจิตอยู่ในสภาวะของนิพพานเป็นยังไง คุณลักษณะเป็นยังไง นะครับ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงกาลเวลาสถานที่ นะฐานะ ก็คือฐาน ก็คือสถานนั่นแหละ กาลเวลาก็คือระยะเวลา ก็คือเวลา นะครับ ผู้ที่ เข้าถึง ก็จะประจักษ์ และก็จะไม่สงสัยอีกเลยว่ามันเป็นยังไง รู้ก็คือรู้ผู้ที่ไม่รู้มันก็สงสัยอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็คือความไม่เข้าใจไม่รู้นั่นแหละ วิจิกิจฉาที่อยู่ในสังโยชน์คือตัวนี้ ส่วนวิจิกิจฉาที่อยู่ในนิวรณ์มันคือความฟุ้งซ่าน นะครับ วิจิกิจฉาในสังโยชน์นั้นไม่ฟุ้งซ่านก็เกิดวิจิกิจฉาอยู่แล้ว เพราะมันไม่รู้จัก ไม่รู้จักสภาวะที่เป็นนิพพาน นะครับ นั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นนิพพาน ชิมลอง คนที่เข้าถึงวิจิกิจฉาที่เป็นสังโยชน์ นะครับมันเป็นสังโยชน์สามนี่วิจิกิจฉาเป็นหนึ่งคำอธิบาย มันเป็นอันเดียวกันกับ สักกายทิฏฐิแล้วก็ศีลพัตตปรามาสด้วย นะ ถ้าพูดถึงเรื่องอนุสัยมันจะเป็นแค่สอง นะครับ เออมันจะเป็นแค่สองมันจะเป็นวิจิกิจฉานุสัย นะครับ มันจะไม่ไม่ไม่มีคำว่าศีลพัตตปรามาสเข้ามา อันนี้เรียกว่าวิจิกิจฉาตัวตัวละเอียด นะครับ ซึ่งผู้ที่จะเข้าถึงวิจิกิจฉาตัวละเอียดได้เนี่ย คือคนที่ปฏิบัติตามวิถีของพุทธ นะครับ จะต้องมีสัมมาทิฏฐิมีความเข้าใจในวิธี วิธีของการปฏิบัติไม่มีฟลุกนะครับ ไม่มีฟลุก นะท่านจะต้องเข้าใจว่าท่านจะทำอะไรเพื่ออะไร ซะก่อน นะแล้วปฏิบัติไปมันจะกระจ่างชัด เข้าใจ แจ่มแจ้งไปเรื่อยๆช้าบ้างเร็วบ้างแต่มันก็จะแจ่มแจ้งกระจ่างชัดไปเรื่อยๆมันจึงจะเข้าถึงคำว่าวิจิกิจฉาในสังโยชน์ หรือว่าในอนุสัยสอง นะครับมันอยู่ในชั้นอนุสัย มันเข้าถึงโดยการประจักษ์ นะครับไม่ใช่โดยความคิด ไม่ใช่โดยคิดคิดนึกนึกไม่ใช่โดยการมีเจตนาร่วม นะ มันคนละเลเวลกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าวิจิกิจฉาในนิวรณ์เนี่ย มันแค่การสงบความฟุ้งซ่านนั้นเป็นนิพพานนะมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ นะ มันยังห่างยังห่างไกลนะครับยังห่างไกล ถ้าความเข้าใจเท่านี้มันก็ยังห่างไกล ผมจะอธิบายให้ให้ให้ เห็น ให้เข้าใจที่ที่ชัดเจนนะครับ นิพพานสภาวะเนี่ย ผู้ที่เข้าถึงนิพพานสภาวะ ก็คือพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป นะครับก็คนธรรมดาเรานี่แหละ ปฏิบัติตามทางวิถีของพุทธด้วยความเข้าใจแล้วเข้าถึง สภาวะที่เรียกว่านิพพาน เมื่อใจเนี่ยมันประจักษ์ต่อสภาวะที่เรียกว่านิพพาน ความไม่รู้สภาวะนิพพานมันก็หมดไป นะครับเห็นได้ทีเดียวสังโยชน์นะไม่ว่าสังโยชน์ตัวใดนะครับ เห็นทีเดียว จบแล้วจบเลยรู้แล้วรู้เลย เพราะมันคือความไม่รู้ ถ้ารู้แล้วก็จบไป แต่วิจิกิจฉาในนิวรณ์น่ะ รู้มันกี่ครั้งสงบระงับมันได้กี่ครั้งมันก็ยังกลับมาได้อีกอยู่เหมือนเดิม นะครับ เพราะมันมีเหตุ ที่ทำให้มันเกิด ไอ้ความฟุ้งซ่านเนี่ย นะเหตุก็คืออนุสัยนั่นแหละ นะ เหตุก็คือกิเลสตัวละเอียดนั่นแหละที่ทำให้มันเกิดกิเลสชั้นกลาง นะ แล้วไอ้กิเลสชั้นกลางนี่แหละถ้ามันยังไม่มี สติปัญญานะครับ ไม่มี ท่านเรียกว่าไม่มีศีลไม่มีความระงับยับยั้งชั่งใจ มันก็จะ ลุกลามขยายวงออกไปไปเป็นกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบนะครับกิเลสชั่วหยาบก็ว่านะ มันก็คือ กิเลสที่มัน มัน ท่านเรียกว่ามัน มันเหมือนเนี่ยพวก ทุศีลห้านะครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละ มันมันทุศีลน่ะ นะครับมันก็เลยเป็นกิเลสหยาบ นะ พวก ลุกอำนาจแก่ความโลภความโกรธความหลงอย่างเงี้ย นะ มันทำให้แสดงพฤติกรรมหยาบๆออกมา พฤติกรรมหยาบๆก็คือพฤติกรรมที่ทุศีลห้านั่นแหละ นะครับเป็นต้นไปนะ เป็นต้นไป นะ ส่วนพฤติกรรม ที่เป็นกิเลสอย่างกลาง ก็คือความฟุ้งซ่าน นะความฟุ้งซ่านในใจนี่แหละ เพราะถ้าใจไม่ฟุ้งซ่านใจมันจะอยู่ในสมาธิตลอดเวลา นะ พระอนาคามีไม่มีความฟุ้งซ่านในใจ นะครับเมื่อไม่มีความฟุ้งซ่านในใจเนี่ย ภพ ที่ถูกสร้างขึ้นในจิตใจของพระอนาคามี จึงเป็นภพที่ละเอียด นะครับ พระอนาคามีจึงไม่กลับมาเกิดในภพที่มัน ที่มันหยาบ คำว่าภพที่มันหยาบก็คือภพที่มันต่ำกว่าพรหมโลกลงมานะ พระอนาคามีเนี่ย พอตายจากความเป็นคนปุ๊บเนี่ย นะ ท่านจึงไปอยู่ ในรูปภพ นะครับ เพราะท่านยังเป็นคนอยู่นี่จิตใจท่านก็อยู่ในรูปภพแล้ว นะ เรียกว่ามีสมาธิอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไม่มีความฟุ้งซ่าน ไม่มีความฟุ้งซ่าน ส่วนที่ต่ำกว่าพระอนาคามีโดยเฉพาะพระโสดาบันเนี่ย ยังโดนนิวรณ์ครอบงำอยู่ นะครับยังฟุ้งซ่านอยู่ ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งกามราคะ นะ ด้วยพยาปาทะ ยังเกลียดยังยังเกลียดเครียดแค้นชิงชังคนได้อยู่พระโสดาบัน นะครับยังเอาเรื่องคนอยู่ นะ ยังมีกามฉันทะก็คือยังอยากได้ใครมีอยู่ นะ อยากได้ใครมีไปถึงขนาดไหนก็ถึงขนาดเล่นการพนันได้อะนะ แต่เรามักจะตีรวมอะไรที่มันเลิศเลอ perfect เกินไป เราก็เลยไม่รู้จักพระโสดาบัน เราก็เลยไปสร้างมาตรฐานอะไรก็ไม่รู้ นะจนในที่สุดตัวเองก็ไปไม่ถึงตัวปฏิบัติ นะอันนั้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ พูดถึงตรงนี้ นะยังเครียดแค้นจริงชังคนได้อยู่ นะครับ อืม ยังง่วงเหงาหาวนอนหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจ ได้อยู่ยังฟุ้งซ่าน ได้อยู่ นะครับ ยังมีจินตนาการ นะครับจินตนาการว่า ได้ดีมีเป็นโน่นนี่นั่น นะถ้าเป็นคนหนุ่มก็ยังนึกถึง สาวอยู่ นะยังคิดอยากได้สาวนี่มาเป็น แม่ศรีเรือนอยู่ ถ้าเป็นสาวก็เห็นหนุ่มๆแล้วก็เอออยากให้เป็น อยากได้มาเป็นคู่ครองอยู่ นะครับอันนี้ยกตัวอย่างเรื่องที่มัน เข้าใจกันให้ง่ายๆเลยก็แล้วกัน นะครับก็คือเรื่องของคนนี่แหละเรื่องเพศสัมพันธ์นี่แหละ นะ ยังมีพฤติกรรมพวกนี้ เป็นปกติ นะครับ แต่ว่าจะไม่หยาบมากหยาบคายมาก จนกระทั่งเรียกว่าเป็นการทุศีลห้า นะ เพราะอะไร ถึงทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะใจเนี่ย นะครับ ใจของผู้ฝึกจิตที่อยู่ใน ที่เข้าถึงสภาวะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องละเอียดพอสมควร นะ จึงไม่สามารถที่จะรองรับอารมณ์ที่มันหยาบๆพวกนั้นได้ นะครับท่านจะเห็นทุกข์มันจึงทำไม่ได้ นะครับ ไอ้ที่หยาบหยาบ หยาบขนาดไปไป ฆ่าไป แกงกันได้นะครับ นะ ไปฉก ชิงวิ่งราวปล้นฆ่า นะ ไอ้หยาบหยาบขนาดนั้นพระโสดาบันทำไม่ได้ นะครับมีมือมีเท้า มีหูมีตาทำไมจะทำไม่ได้นะครับ มีครบแต่ใจเนี่ยมันรองรับอารมณ์หยาบขนาดนั้นไม่ได้ นะ ที่บอกว่าทำไม่ได้นะ ทำไมพระโสดาบัน จะเอามีดฟันหัวคนเนี่ย จะเอาปืนยิงคนตายไม่ได้ ในเมื่อมีมืออยู่ตาก็มีอยู่ มีแขนมีขามี อะไรครบทำไมจะทำไม่ได้จะทำไม่ได้เพราะใจมันไม่ให้ทำไง มันร้อน มันหนักมันเหนื่อยมันทำไม่ได้ใจนี่มันจะระเบิด นะครับ นั่นแหละพระโสดาบัน จะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ คนที่เข้าถึงสภาวะ นี้ เมื่อไปเปรียบเทียบกับผู้ฝึกจิตที่เป็นพวกดาบสพวกฤาษีเนี่ยพวกนั้นมีจิตใจที่ละเอียดกว่าพระโสดาบันเยอะ พวกนั้นเนี่ย ไม่มีเลยนะ ความฟุ้งซ่าน เห็นไหมนิวรณ์ กามฉันทะ พยาปาทะถีนมิทะวิจิกิจฉา นะครับอุทธัจจะกุกุจจะ ไม่มีเลยนะ โดนอะไรโดนกำลังสมถะสะกดไว้ซะเงียบเลย ละเอียดกว่าจิตพระโสดาบันเยอะ นะละเอียดกว่าคนละเรื่องเลยล่ะ นะ แต่ทำไมพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ ดันมาสรรเสริญ คนอย่างพระโสดาบัน นะ นอนกับผู้หญิงนอนกับผู้ชายก็ได้ พวกดาบสเนี่ยเขา แตะเขายังไม่แตะเลย นะครับ อืม เขาไม่ปรารถนาเลยนะครับจะมาเล้าโลมอะไรยังไงเขาก็ไม่มีความรู้สึก ไม่มีอะไร จินตนาการร่วมอะไรทั้งนั้นแหละ เงียบอย่างเดียว ทำไมพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ คนพวกนั้นกลับมาสรรเสริญพระโสดาบัน ว่าเป็นอริยชน นะ แต่ไม่ให้ไม่สรรเสริญพวกดาบสว่าเป็นอริยชน ชนผู้ประเสริฐ ทำไม ก็เพราะการปฏิบัติแบบนั้นนะ มันเป็นศีลพัตตปรามาส คือปฏิบัติโดยความที่ไม่รู้ ไม่เข้าใจนิพพาน ปฏิบัติยังไงมันก็เข้าไม่ถึงนิพพานเพราะไม่เข้าใจ ส่วนพระโสดาบันเนี่ย เคยเข้าถึงพระนิพพานแล้ว เพราะฉะนั้นวิจิกิจฉาตัวละเอียดจึงไม่มีแล้ว แต่ดาบสเนี่ยวิจิกิจฉาตัวหยาบไม่เคยปรากฏ นานแล้วตั้งแต่เริ่มทำสมาธิมา เก่งแล้วทำมาฝึกมาเป็น สี่สาห้าสิบปีอย่างเงี้ยอยู่ในสมาธิตลอดเนี่ย นะละเอียดยิบจิต นะ นิวรณ์นี่ไม่ปรากฏแต่ว่าวิจิกิจฉาตัวละเอียดที่เป็นตัวสังโยชน์ยังมีอยู่ มีอยู่เพราะว่า มันจะหมดไปก็ต่อเมื่อเคยเจอนิพพาน จิตนี่มันเคยประจักษ์แก่พระนิพพาน แต่ดาบสไม่เคย เพราะปฏิบัติไปไม่ตรงช่อง แต่จิตใจเนี่ย ละเอียดกว่าพระโสดาบันเดี๋ยวนี้ แล้วในที่สุดเป็นยังไงด้วยความไม่เที่ยงมันก็จะวนกลับมาหาความหยาบเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่พระโสดาบันนี่รู้จักแล้วว่านิพพาน มีคุณลักษณะยังไง สภาวะนี้เป็นยังไงปฏิบัติยังไง วิถีของจิต จะก้าวเดินไปยังไง ตอนนี้นิวรณ์นิวรณ์ที่ครอบงำพระโสดาบันอยู่นี่ก็เพราะว่าพลังของจิตใจเนี่ย สติปัญญาศรัทธากับความเพียรเนี่ยมันยังไม่พอที่จะ ที่จะตัดที่จะละ นิวรณ์เนี่ยออกไปให้สิ้นมันยังไม่พอก็เข้าใจ แต่ดาบสไม่เข้าใจ และพระโสดาบันเนี่ยยังไงก็จะปฏิบัติเพื่อนิพพาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ดาบสเนี่ย นะครับก็วนๆเวียนๆเนี่ยไปเกิดเป็นพรหม นะแล้วก็วนกลับมานะ ขึ้นสวรรค์ แล้วก็วนกลับมาลงนรก เรียกว่าอยู่ในวัฏฏะ ที่หมุนวน แต่พระโสดาบันนั้นเห็นทางออกจากวัฏฏะเรียบร้อยและกำลังเดินออกไป แต่ตอนนี้เทียบระหว่างสองพวกนี้พระโสดาบันมีจิตใจที่หยาบกว่า เพราะยังมีนิวรณ์ครอบงำอยู่ส่วนดาบสนั้นไม่มีนิวรณ์ครอบงำ นะครับเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน เพราะฉะนั้น การที่จะไปกล่าวว่า ผู้ที่สงบจากนิวรณ์ นะ วิจิกิจฉาในขั้นในชั้นนิวรณ์นั้นน่ะ นะ ได้นิพพานชิมลองนั้นเป็นคำพูดที่พูดผิด นะครับพูดผิด วิจิกิจฉาเนี่ย ที่เป็นนิวรณ์น่ะวิจิกิจฉาในนิวรณ์เนี่ย ยังมีอยู่เต็มหัวใจพระโสดาบัน ยังเที่ยวเล่นงานพระโสดาบันอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่เล่นงานดาบส นะชิวๆดาบส วิจิกิจฉานิวรณ์ต่างๆรวมลงมาแล้วมันก็คือความฟุ้งซ่านมันรบกวนดาบสไม่ได้แต่รบกวนพระโสดาบันได้ นะ แต่วิจิกิจฉาตัวละเอียดในขั้นอนุสัยเนี่ยไม่มีเลยกับพระโสดาบันแต่ไปมีกับ ดาบส นะครับ เพราะฉะนั้น คนนอกศาสนา ที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ เขาก็ทำเป็นการสงบระงับนิวรณ์นะ นะการสงบระงับวิจิกิจฉาในนิวรณ์นะเขาก็ทำเป็นทำเก่งด้วย นะ อาลาลดาบสกับอุทกดาบสสอนเจ้าชายสิทธัตถะด้วย เก่งไม่เก่งอ่ะ นะ เก่งไม่เก่งก็คิดเอานะครับ นะพวกชฎิลเงี้ยเขาเก่ง นะแต่ในที่สุด ก็ มาฟัง พระพุทธเจ้าแนะนำวิธีการว่า มันจะต้องปฏิบัติ ไปตามวิถีแห่งพุทธะ มันจึงจะหลุดพ้น ไม่ใช่เป็นหลบ นะไม่ใช่เป็นหลบอย่างเดียวนะครับ เป็นจะปฏิเสธวิจิกิจฉาท่าเดียวนะ มันจะต้องมีความเข้าใจด้วย นะเข้าใจว่าไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะอะไรทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันมีสาเหตุ นะครับ ทุกอย่างมีสาเหตุ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อุบาสกเปียกก็อธิบายมาตลอดนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็อธิบายตลอด วันนี้ผมพูดประเด็นนี้สั้นๆ นะครับไม่อธิบายไปถึงรายละเอียด เยอะแยะมากมายนะครับ คุยกันแบบธรรมดาธรรมดาเถียงนาน้อยนะครับวันนี้ นะ เรื่องของวิจิกิจฉาระหว่างวิจิกิจฉาสองเลเวลนี้ แล้วก็ บุคคล ในพระพุทธศาสนากับนอกพระพุทธศาสนาเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่าวิจิกิจฉาที่อยู่ในนิวรณ์นั้นนอกศาสนาเขาก็ทำเป็น นะครับเขาก็สงบเขาก็ระงับ วิจิกิจฉาตัวนั้นได้ แต่วิจิกิจฉาในสังโยชน์นั้นมีแต่คนในพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่ทำได้ นะ แม้คุณจะอยู่นอกศาสนาพุทธเมื่อคุณ มาทำตามแนวทางวิถีพุทธแล้วคุณก็เข้าถึงได้ เหมือนชฎิลสามพี่น้องกับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ นะ ก็ไม่ได้อยู่ใน ก็ไม่ได้บวชในพระพุทธศาสนา นะครับแต่เมื่อ น้อมปฏิบัติตามคำแนะนำ คำชี้แจงที่พระพุทธเจ้าเทศ สอนนั้น ชฎิลสามพี่น้องก็ประสบผลสำเร็จในการละ ตัววิจิกิจฉาตัวไหน ตลอดจน ในที่สุด อนุสัยซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดวิจิกิจฉาตัวนิวรณ์นั้นก็ขาด สิ้นไปด้วย นะด้วยวิถีแห่งพุทธะนะครับ ขอให้ เข้าใจ นะครับว่า วิจิกิจฉามีอยู่สองเลเวลนะครับ ผมก็อธิบายเท่าที่อธิบายได้เท่านี้แหละ นะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ กราบนมัสการลาพระคุณเจ้าแล้วก็ ลาเพื่อนนักภาวนาทุกๆท่านนะครับ ขอให้เพื่อนนักภาวนาทุกๆท่านนะครับ มุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติ ตามรอยบาทพระศาสดาด้วยศรัทธาความเพียร นะครับเพียบพร้อมด้วยสติปัญญาจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพาน ทุกท่านเทอญธรรมสวัสดีครับผม